คือผมอยากจะว่า
เดินต่อไปบนถนนวิทยุอีก 1.5 กิโลเมตร
ในวิถีชีวิตที่เราเกิดมา 50-60 ปีนะ
อืม
แล้วเราก็ วันดีคืนดีเราก็นึกว่าเอ๊ะเราจะต้องมาสรุปตัวเองอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะมีใครทำได้หรือมีโอกาสนะ
อ่า
แล้วก็ แม้สรุปลงไปแล้วเนี่ย ตัวเองก็ยังไปสะดุดใจที่ตรงพระพุทธเจ้าบอกว่า ก่อนหน้าเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครแต่วันที่เรานั่งลงที่ใต้ต้นโพแล้วก็ไปทบทวน บุพเพ จุตู
อืม
อาสวะขยญาณเนี่ย
อืม
ท่านไปพบว่าอ๋อที่แท้เราเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
นะเพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่าไอ้ที่คุณฝึกอะไรมาเนี่ยก็สำคัญและจำเป็นนะ
อืม
แต่ตอนขบวนการสรุปประเมินผลเนี่ยโอ้โหสำคัญมาก นะแล้วคุณจะได้กำหนดทิศทางถูก มันจริงๆไล่สามญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไปมาผมมาถอดรหัสเฮ้ยมันคืออดีตปัจจุบันอนาคตว่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะบุพเพก็คืออดีตนะ
อ่า
จุตูก็คือปัจจุบัน
อ่า
อาสวะขะก็คือจบแล้วคุณจะทำอะไรต่อพระพุทธเจ้าท่านจบผมท่านก็เป็นโพธิสัตว์เลย
อืม
ผมก็เลยมาปลอบใจตัวเองว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้ อยู่ในชุดครองจีวรไปทั้งชาติก็ตามนะ แต่ผมมีความภูมิใจว่า ผมได้ค้นพบ รหัสนัยยะอันนี้ว่า อ๋อการบรรลุธรรมก็คือนั่งลงทบทวน และแยกแยะตัวเอง แล้วก็สรุปว่าจะทำอะไรต่อโอ้โหตรงนี้ต่างหากซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นหัวใจอะไรที่
อืม
ง่ายๆแล้วก็คนทั่วไปก็ทำได้
อืม
ไม่เหมือนกับเช่นที่คนทั่วไปเขารู้สึกว่าบรรลุธรรมคือการไปเห็นอะไรแสงสว่างวาบๆการที่จะไปหาถ้ำการที่จะไปหาใคร แล้วก็ให้ใครมาบอกว่า คุณบรรลุแล้วไม่ใช่นะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่พระโพธิลักษณ์อธิบายให้ผมฟังตรงนี้คือตรงนี้เลย
อืม
แล้วมันก็ทำให้เรากลับมาภูมิใจตัวเองโดยที่เราก็ไม่รู้สึกแปลกแยกกับการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้า
อ่า
ของพ่อท่านหรือของคนอื่นๆโดยผมจะมองที่ตรงนี้ว่า
อ่า
คุณทบทวนตัวเอง
อ่า
เป็นไหม ว่าคุณทำอะไรมาบ้าง แล้ว เหลืออะไรที่ยังจะทำต่อเนี่ยนะ
อืม
จนกลายเป็นสามมิติที่อยู่ ในญาณเนี้ยญาณสามของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหผม ประทับใจตัวเองมากๆ <laughs> นะอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะ ไอ้ต่อมาก็คือประทับใจว่า เอ๊ะผมสามารถไปแยกแยะตัวเองได้ว่าโอ้ผมเนี่ย ไม่ได้แต่ก่อนเนี่ย พอตอนมาบวชนะ เห็นพระผู้ใหญ่บางรูปเอ๊ะก็เป็นอรหันต์ก็เป็นสกิทาเขาพูดกันลอยๆอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นตัวตัดรอบนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ แต่อาจจะไม่มีใครมาอธิบายได้ละเอียดเท่ากับพ่อท่านโพธิลักษณ์พ่อท่านโพธิลักษณ์มาอธิบายว่า ก็ศีลห้าไง คุณตัดรอบตัวเองดูที่ศีลห้าสิบอกเฮ้ย
อืม
ผม ศีลห้าเราค่อนข้างมั่นคงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะข้ามชาติด้วยแสดงว่าของพวกนี้มันติดตัวได้นะ แล้วพอเราทำได้เราก็โอ้ภูมิใจเลยว่าเราเรื่องศีลห้านี่เราสบายมาก แต่พอขึ้นศีลแปดโอ้ยากยากละผมรู้สึกพอเราไม่ได้บวชไม่ได้โกนหัวจะมาตั้งใจข้าม เคร่ง กินจืดๆกินมื้อเดียวเนี่ยสำหรับตัวเองผมชักไม่ง่ายละนะชักไม่ง่ายละในขณะที่เห็นเพื่อนคนอื่นๆเขาทำได้ง่ายนะ
อ่า
ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อฐานเราเนี่ยเป็นฐานศีลห้า
อืม
ฐานเราเป็นฐานที่ มีอะไรมีชีวิตที่เหมือนกับ คนทั่วไปทำงานอะไรต่างๆนานาแต่เรายึดมั่นในศีลห้าได้ดีมากทีเดียวอันนี้ถามว่าตัวเองน้อยใจไหมไม่รู้สึกน้อยใจวะ <laughs> ไม่น้อยใจเพราะอะไรหนึ่งชัดเจ
อ่า
นในตัวตนว่าโอ้โหตรงเนี้ยสำหรับฐานศีลห้าเราเนี่ยโอ้โหเพราะว่าอะไรเพราะเรากรำศึกอ่ะ
อืม
เรารุกเข้าไป ใน ผีหาซาตานสังคม <laughs> กเลวราชทั้งหลายเรายืนหยัดยืนยันได้
พรวิจิตรกิจช้า
พ้นวิจิกิจฉาแล้วก็ไม่มีศีลปตาปรามาส
ศิลปปามาส
แล้วทำได้อย่างมั่นคงเลยอันนี้นี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมชัดเจนในตัวเองขณะเดียวกันไอ้ฐานที่สูงขึ้นไปกว่านั้นเอ้าผมก็ทำมาครึ่งชีวิต ใช่ไหม30 กว่าปีก็ถ้าตั้งใจทำก็ทำนะแต่ถึงเวลาจะผ่อนมันก็จะผ่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะ สมมติจะไปถือศีล8ศีล10ก็ทำมาเกินครึ่งชาติแล้วไง60ผมก็ปลดเกษียณแล้วก็ลงมาหย่อนหย่อนเพื่ออะไรผมจะมาดูแลเรื่องสุขภาพ
อืม
<laughs> ใช่ไหมถ้าคนเป็นมันเป็นศีล8ศีล10เนี่ยแหมมันอะไรมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ผมก็
อืม
ลองดูไงใช่ไหมผมก็ลองหย่อนดูว่า กูจะแย่ไหมเนี่ยกูจะติดกาแฟไหมเนี่ยกูจะ ติดเนื้อสัตว์ไหมเนี่ยอยู่ในสังคมอย่างเงี้ย กูจะไล่ฟันผู้หญิงไหมเนี่ยอะไรมันก็พิสูจน์ว่ามันก็ไม่ได้ทำ <laughs> แต่มันก็มีตัวต้นทุนที่มัน หนักแน่น นิ่งสม่ำเสมออยู่เนี่ยได้ผมก็เช็คตัวสกิทา
อ่า
ก็คือศีลแปดนะ
อ่า
สกิทาก็ไปดูตรงไหนก็ไปดูตรงที่ติดรสชาติอาหารไหม จะว่าผมติดผมก็ไม่ได้ติดอะไรมากแต่ว่า
อีก 400 เมตรใช้สามช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่แยกวิทยุเพชรบุรี
สำหรับในวัยที่มัน หย่อนหน่อยก็ เติมพริกเติมเกลือเติม
เข้าสู่ถนนเพชรบุรี
น้ำจิ้มเติม
อ่า
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ซีอิ๊วหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ถ้าจะให้บำเพ็ญก็บำเพ็ญมาเยอะก็บำเพ็ญมาเหมือนกัน <laughs> อย่างไงเป็นต้นนะหรือว่าจะให้ถึงขั้นถือศีล10ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองเลยอุป ก็ทำมาเป็น10 ปีนะแต่ตอนนี้มันไวขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ ขอ อะไรอะเขาเรียกว่าผ่อนหน่อย <laughs> นั่นจะไปบำเพ็ญถึงขั้นนั้นในวัยที่เราอยู่เราก็อยู่อย่างภาคภูมิ
อืม
ทนงองอาจแต่วันนี้ทำไม่ได้ก็ยอมรับว่าตัวเองทำไม่ได้นะ
ใช้สามช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าครับ